ที่วางอยู่ตรงหน้าของผมนี่มันคือ ที สองเก้าหนึ่งสี่ หุ่นยนต์คนเหล็ก รุ่นเก่าดั้งเดิม แนวตัดผมตัวนี้ ลูกค้าบอกว่ามันเป็นสายๆขาดๆอะไรพวกนี้ เวลาใช้งานไปมันเป็นหลุดๆขาดๆยังไงก็ไม่รู้ นะครับ โดยการที่ผมมีหัวแรงวัดเกียร์ลูกค้าก็เลยอยากจะให้ผมเนี่ย ดูดูให้หน่อย มันขาดตรงไหนล่ะที่นี่แหละนะครับ เออบางครั้งก็ติดบางครั้งก็ไม่ติดบางครั้งก็ใช้ได้บางครั้งก็ใช้ไม่ได้สายขาดนะครับ ดูข้างใน เป็นยังไงครับ ในเครื่องพวกนี้ โอ้ยแนวตัดผมเนี่ยก็อะไรตะตะไคร้บ่กันไกรตะไคร้บ่เนี่ย ไม่รู้นะ ชื่อมัน โอ้โหข้างในเป็นงี้เว้ย โอ้โหน้ำมันเพียบเลยเว้ย นะครับ โอ้โห สุดยอดจริงเลยครับนะ ข้างในเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อน บางคนไม่เคยเห็นไงเออบางคนไม่เคยเห็นก็ยังไม่เคยเห็นเนี่ยข้างในเป็นแบบนี้โอ้โหสุดยอดจริงเลย นะครับ นี่สวิตช์นั่นนี่นะสวิตช์นั่นนี่เนาะโอ้โห โอ้สวิตช์มันเป็นแบบนี้เว้ย ไม่เคยเห็นนะเนี่ย อืม โอ้นะนะเนี่ยสวิตช์มัน ทีนี้มันเป็นสายขาดว่างั้นนะ สายขาดในว่างั้นนะครับ อืมทำไงได้นะครับ ขาดจริงว่านะดึงดึงดูหน่อยนะครับ มันก็ดึงไม่มานะพูดถึงมันมันมาไหมเดี๋ยว ดึงดึงดึงอย่างนี้ดูนะ โอ้ย ไม่เห็นขาดเลย ถ้าโอ้ยยังไงยังไงยังไงเห็นแล้วเห็นแล้วขาดยิงด้วยนะครับ เพื่อนดูนะ นี่มันจะขาดอยู่ที่แถวนี้ นี่เห็นไหม เวลามันขาดเนี่ยนะครับมันจะเริ่มหักนะครับ นี่อยู่แถวเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันดึงมาได้นะครับปกติมันจะดึงมาไม่ไม่ได้การเลยนะ ถ้ามันดึงมาได้มันขาดใน เออเห็นไหมมันดึงมาได้ มันก็ดึงมาได้ไม่กี่เส้นเองนะ นั่นเนี่ยไหมมันมาได้ นะครับถือว่ามันขาดในนะครับนี่เห็นไหม ขาดใน แถวๆนี้แหละนะครับฉะนั้นแล้วนะครับเวลาเราตัดต่อสายพวกนี้ เพราะว่าเพราะว่าในส่วนนี้นี่ลูกค้าเวลาใช้งานก็จะทำอย่างนี้ครับวาบวาบวาบแฟบแฟบ แล้วทีนี้มันก็หักไปหักมาหักมาหักไป แล้วทีนี้สายพวกนี้มันก็มีความร้อนมันนำกระแสไงมันมีกระแสไฟฟ้าแล้วมันก็เกิดความร้อนขึ้นมาแล้วมันก็หัก เวลาตัดเนี่ยเราเราจะต้องตัดมา นี่เลยนะครับประมาณนี้นะ เพราะว่าแถวนี้มันเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ เวลาตัดตัดแถวนี้เลย เนาะนี่ไง โอ้โหสุดยอดจริงเลย แล้วทีนี้เราก็เอาออก เอาจากตัวนี้นี่ออกมา แล้วก็ยัดแหย่เข้าไปแล้วก็ต่อเข้าไปดังเดิม ทีนี้การเอาตัวนี้ออกมานี่ก็ก็ทำได้ โดยการ โดยการอะไรวะตัดตรงนี้ โอ้ สุดยอดจริงไงเนี่ยนี่เนี่ยมันดึงออกมาได้ไหม เออไว้มันก็ได้แล้วเนาะมันมาจากด้านนี้อ่ะขออภัยขออภัย ว่าไปนะครับ ตัดออกนะครับเอาสว่านนะครับสว่านสว่านไฟฟ้านี่แหละนะครับ สว่านไฟฟ้าเนี่ยนะ เจาะนะครับเจาะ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 ลงไปเอาตัวนี้ออกสว่านเราเนี่ยสว่านเจาะเข้าไป มันจะออกมาแล้วเราก็ใส่กลับคืนเข้าไป นะครับในกรณีสายขาดในนะครับนะ อืม นะจ๊ะ นี่ก็ จะเจาะแล้วนะทีนี้ โอ้ยนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับผม ผมไม่ได้รีบนะครับงานพวกนี้ไม่ได้รีบเลยนะครับ ถ้าใครรีบก็ผ่านก่อนก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ช่างเป็นเรื่องทาทำงานไม่รีบเลยนะครับ ดวกเป็นดวกสบายๆไปนะครับ คนไหนรีบก็ผ่านก่อนก็ได้ <laughs> เป็นแบบนั้น ฝ่าวอหย่างก็ได้ สบายสบายเจาะนะครับเจาะเจาะเจาะ วาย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  นี่ไม่ได้ครับมันจะปั่นมือเรา <laughs> เฮ็ดนี่ยังกัน แล้วจริงๆในบริบูรณ์เรียนเนี่ย โอ้ยทำไมมันจะปั่นมือผมเนี่ย อย่างนี้แหละนะครับจอโอ้ทีนี้มันก็จะทะลุออกมาตรงนี้แหละจอ แล้วมันทีนี้มันก็จะหมุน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 แบบนี้ อ๋อมันจะขาดแล้วเนี่ย ขาดก็ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยจอแบบนี้แหละเห็นไหมมันมันมันจะออกมาเนี่ยพลาสติกดำๆมันยางดำๆมันจะออกมาเห็นไหม ก็เจาะไป โอ้สวรรค์มันดีหน่อยนะครับมันสามารถเร่งได้ นะเร่งได้เร่งได้แต่เราใจเย็นนะครับนะใจเย็นหน่อย นี่ เห็นไหมทีนี้ก็เอาออกให้หมดเลยนะเพื่อนนะนี่ผมทำแบบนี้อยู่ เว้ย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  เว้ยเว้ยเว้ย บางคนนะบางคนเอาคัตเตอร์มา ตัดตรงนี้นะครับ มันไม่สวยครับมันไม่สวยเวลาเราใส่กับคืนเข้าไปแล้วมันไม่สวย มันตัดตรงนี้ไง มันจะเป็น <laughs> คือสิบแตกดูกนี่ มันไม่ได้การนะครับถ้าเจาะแบบนี้แล้วเอาสายยัดแหย่เข้าไปมันก็จะ ดีดูดีนะครับ โอเค ทีนี้เรานำร่องได้แล้วก็เอาสว่านที่ใหญ่เบอร์ใหญ่ขึ้นมาเจาะแค่นั้นแหละนะครับทำไปเรื่อยๆแบบนี้นะ เออ นี่ครับแล้วก็ใหญ่ขึ้น โอ้มันใหญ่เกินนะโอเคครับประมาณนั้นแหละนะเพื่อนนะทำไปเถอะ โอเคนะ ประมาณนี้แหละนะครับ ในทีนี้ไอ้เจ้าตัวสายไฟนะครับ ตัวสายไฟ ก็เอามายัดแหย่ๆเข้าไปตรงเดิมมันเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม นะครับ นี่ก็ได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนลองทำดูนะ เผื่อเพื่อนคนใดยังใช้วิธีการใช้คัตเตอร์ตัดอยู่เนี่ยนะครับ ยังทำแบบนี้ก็ได้นะครับนี่สวยงามนะครับ มันก็อยู่ตรงนี้แล้วทีนี้มันก็เหมือนไม่ได้ซ่อมเลยไหมสุดยอด ครับ ใช้ได้ก็สวยดี ทีนี้ตัวนี้ก็ต่อแล้วก็ หุ้มด้วยท่อหด ตัวนี้อยากจะล็อกสายก็ติดกาวก็ได้หรือจะใช้ cable tie ในการล็อกก็ได้ พอดีของผมมี cable tie สีส้ม นะครับเป็นแบบนั้นนะเพื่อน ตรงนี้ก็ต่อเข้ามาตรงนี้เลย อ่ะโอเคนะ ขั้นตอนนี้ เนี่ยตรงนี้นะครับ ต่อเข้ามาได้เลย เห็นไหมครับตรงนี้เหมือนกันนะครับ นะครับก็ต่อเดิมมันนะครับ เห็นไหมเห็นไหมนี่ไงนะครับ ทีนี้ก็ต่อเข้าไปปอกปอกสายตัวนี้ออก อ่านะครับ นี่ นะครับเพื่อนลองไปทำดูนะครับเผื่อ มีทักษะแล้วก็อาจจะ ถูกกับแนวทางที่เพื่อนกำลังมองหาในการสร้างอาชีพอยู่กำลังมองหาอาชีพอยู่พอดีนะครับพอดีมาเจอแนวทางของช่างวิทย์ก็อาจจะเป็นทางเลือกได้นะครับ อ่าเพราะว่าทำอาชีพมากมายหลายอาชีพแล้วก็ลองพิจารณาตัวนี้ดูนะครับเผื่อเพื่อน มันจะตรงกับอาชีพที่เพื่อนอาจจะค้นหาอยู่ก็ได้นะครับเพื่อนอาจจะชอบอยู่แล้วอาจจะไม่มีโอกาสได้ ศึกษาเล่าเรียนนะครับ เล่าเรียนก็ยากอยู่นะพูดถึงนะครับ เพราะการศึกษาเล่าเรียนนี่มันไม่ใช่แค่วันสองวันแล้วก็ได้ประสบผลสำเร็จมันไม่เป็นแบบนั้นนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ มีภารกิจการงานที่แตกต่างไปเพราะว่าเราอยู่ในวัยที่ไม่ใช่นักศึกษาแล้ว ไม่ใช่นักเรียนแล้วนะครับจะไปนั่งเรียนอยู่มันก็ไม่ได้ครับ นั่งเรียนอยู่กับเด็กกับอะไรเขาอยู่มันไม่ได้นะครับ เพื่อนก็อาจจะต้องใช้เวลาในส่วนนี้ไหนๆก็เน็ตก็เติมมาแล้วนะครับ ก็ลองพิจารณาเปิดมาดูช่างวิทย์นะครับ พอดีมาบังเอิญเจอพบเข้าเห็นพอดีนะครับ ก็มาดูว่าเออไอ้บ้านี่มันเป็นใครวะเนี่ยมาพูดอยู่ตรงนี้ ก็อาจจะเปิดฟังนะครับแล้วอาจจะได้ แล้วก็กดติดตามอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เนี่ยผมก็จะมีคลิปวิดีโอประเภทแบบนี้นะครับ แบบไร้สาระนี่แหละให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ อยู่ตลอดอยู่นะครับ ตราบใดที่ยังลงได้ตราบใดที่ช่องไม่ตันนะครับ ถ้าช่องตันแล้วผมก็จะเปิดช่องใหม่นะครับทำให้จนถึงพันคลิปวิดีโอนะครับทีนี้ผมก็เดินทางมาถึงเจ็ดร้อยกว่าแล้วนะ ช่องนี้ผมไม่นับนะครับช่องนี้มันเป็นแตกกิ่งก้านสาขาของเราไม่นับ นับที่ช่องหลักนะครับเจ็ดร้อยกว่าแล้วล่ะนะครับช่องนี้ไม่นับนะครับตอนนี้ ไม่เกี่ยวเลยช่องนี้ไม่เกี่ยวกับพันคลิปวิดีโอ นะครับ เพื่อนก็กดเข้ามาติดตามดูได้ จนกว่าช่องหลักผมจะถึงพันคลิป ไม่มีการนับรวมกันนะทำมาแตกออกมาสองช่องแล้วไม่ไม่ได้ไปนับรวมกัน เห็นไหมครับ อ่าเห็นไหม สวยงามนะครับตัวนี้เดี๋ยวใช้ cable tie นะครับ cable tie ของผมมีสีส้มด้วย <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวล็อกไว้นะครับติดกาวก็ได้นะครับ ติดกาวกาวร้อนกาวอะไรนะครับติดกาวได้นะครับตัวนี้นะครับเผื่อไว้หน่อยนึงนะอย่างนี้นะครับ ก็จริงๆแล้วสองชั้นก็ได้นะครับหมุนไปอีกรอบหนึ่งแล้วก็ได้นะครับจะแน่นขึ้นแต่จริงๆแล้วแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง นะครับ เดี๋ยวค่อยหยอดกาวก็ได้ กาวนี่จะเป็นกาวร้อนหรือว่ากาวยางก็ได้นะครับหยอดเข้าไปแล้วก็เลื่อนอ่ะลองดูนะ เผื่อมันจะแน่นขึ้นนะครับเผื่อสายจะได้ไม่ขยับเข้ามานะครับนี่ก็คือกาวยางนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับตัวนี้ ใส่แค่นี้ก็พอนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะจริงๆก็เยอะแล้วนะเนี่ยนะครับ โอเคนะทีนี้ก็เลื่อนตัวนี้เข้ามา แฟบเลื่อนเข้ามาตัวนี้หมุนหน่อยนะครับให้กาวมันไปหน่อย ป๊อบป๊อบป๊อบโอเคนะครับ นั่นนะครับเพื่อนๆก็จะได้ แนวตัดผมนะครับเรียกอะไรวะเนี่ยตะไคร้ เหรอใช่ไหม <laughs> อย่างนี้แหละนะครับ ทีนี้เพื่อนก็ประกอบเข้าไปนะครับ ตัวนี้ต้องบังอายหน่อยนะ มันจะมาด้านหลังอย่างนี้เปล่านะ ต้องอยู่ยันไหนก็ได้นะครับพูดถึงนะครับแต่ว่าอย่าให้สายมันลงมาจุดนี้นะครับเพราะว่าจุดนี้มันมันมันเคลื่อนที่นะ ถ้าเข้ามาอยู่ตรงนี้มันก็จะไม่ทำงานนะมันก็จะไม่ ไม่เด้างับๆนะเพื่อนนะ <laughs> ผมเป็นบ้าแล้วผมอัดคลิปวิดีโอเยอะ มานี่เปล่าวะแล้วแต่มันจะเป็นไปนะครับ มันก็คงจะไม่ควันขึ้นที่หัวลูกค้าละมั้ง เอาลองดูก่อนก็ได้นะอันนี้ก่อนนะครับ อยู่นี่นะ <laughs> อะไรวะ โอ้โหนี่ <laughs> อ่าอะไรครับ ไม่ไม่เป็นไรละ โอเคนะครับ นี่ก็คือเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ช่างวิทย์เหลืองถาเล่าสู่เพื่อนฟังนะครับ การต่อสายนะครับ โอ้โหนะครับ ยังไงคอมเมนต์ไส้ซาดมานะเพื่อน คอมเมนต์ไส้ซาดมาเลยนะครับ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ช่างวิทย์เหลืองถาก็อ่านทุกคอมเมนต์ และพยายามตอบทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับ เป็นแบบนั้นนะ ถามว่าด่าได้ไหมด่าได้นะครับ แต่อย่าแรงนะครับ ด่าได้ด่าได้ แต่อย่าแรง เพราะว่าถ้าเกิดว่าด่าแรงแล้วผมไปอ่านแล้วมันหดหู่นะครับนะ <laughs> ด่าได้ด้วยนะครับ ยังไงเพื่อนมีความสุขโอเคแล้ว ผมมีความพุทธพอวันนี้มันพุธโอ้แมนบอกบอกเป็นตัวทีบโอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าดีกว่า คลิปนี้ก็คงจะต้องจากไปพบใหม่คลิปต่อไปนะครับ แนวตัดผมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แนวตัดผมนี่นี่สวัสดีครับ ปิดสวิตช์นะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ